แตนเด้
ฮอด
ป้าแตนอยู่บ้านนั่น แม่บ้าอ่อนเพิ่นบอก โอ้
เจ้าหน้าที่ฮอด
ครับ
เจ้าหน้าที่ฮอด
ค่อยปั่นมายาวๆนะ
เจ้าหน้าที่ฮอดเจ้าหน้าที่ฮอด
มายาวๆนะมาค่อยปั่น
เจ้าหน้าที่ฮอด
โอ้ยมันติด
แถวมือแถวนี้เดี๋ยวไม่ได้บอก
เฮ็ดกับข้าวไว้เลย
พอดีเขามาที่
กำลังสิมากินข้าวเฮาสิเฮ็ดเนื้อบ่จ้ะลุง
อันว่าสิเอาที่นอนค่ะ บ่มีกุญแจลูกเลย
จิม
เอาที่นอนให้เจ้า
แต่เขาก็ย่างเนื้อตรงนี้
ที่นอน
ที่เขาหมักไว้
มีหมอนมีที่นอนมีผ้าห่ม
เขามอบให้นะ
กับตันพร้อม
อุ้ย
พ่อปืนพร้อม
อุ้ยยุ่ใส่ละ
แล้วก็อยู่ในเรือนกับตันนั่นแล้ว
นั่น
เนี่ย
ได้ละ
ถ้าซั่นก็เฮาก็
อืม
ถ้าซั่นก็เฮาก็อันนั้นเฮาก็เอาถ่านใส่ก้อนย่างเนื้อย่างหมูก็
คือเอามาอันปลูกคืออัน
แม่
ไฟลุงแท้สะอันนี้นะ
โอ้แม่นยับออกแม่
ไฟนี่นะ
เพื่อไปดังเสื้อต้นอันนั้นแท้
ไปเห็นเตามันอยู่หันเนาะ
สวัสดีครับอยู่กับลุงจิมมี่คนเดิม วันนี้นะครับแม่ถิน แม่ดาป้าคำใสนะครับมาทำอะไรเนาะ
มา เดี๋ยวไหนดอกไม้อะ เอาดอกไม้ป่านู่นเหรอ
โอ
ทำไมอะไร
้
เอาดอกไม้ป่าตรงนี้เหรอ
ต้มหน่อไม้ ย่าหนิงรับปากแต่ย่าหนิงไม่รู้ไป
ก็เลยลอง
ย่าหนิงบอกว่าจะทำให้โอ้นุ่นย่าหนิงถือกำลังถือหน่อไม้มาแล้ว
อ้าว
เอาโอ๊ยป้าท้ายบ้านโอ
คนละคนนะคะคนละค้ น
ย่าหนิงนะเขาไม่ทำหรอก
ไม่
เขาอัดคลิป
ไม่เขาต้มทั้งหน่ออย่างนี้เลยใช่ไหม
เออหน่อไม้ไร่น่ะต้มทั้งหน่อ
อ่ะ เราก็เป็นการหยอกล้อ
โอเค
เล่นนะครับ
การเล่นนะ
อีแม่ ข่าวดีข่าวดีอะไรไหมแม่
โอ้ยอัดคลิปนี่ยักมือใดเนาะมืออื่นคุณบ่เนาะ
มื่นมื่นแม่
ใช่นั่นแล้วเขาเอาเตาไหน
เน็ตอันนี้มันช้า
ต้ม หม้อมันไม่ได้
คุณหออีพอปะ
กินหอดอยู่
เป็นไงล่ะ อยู่ดีไม่แห้ง
ลุงจิมมี่
ดีไม่แห้งแต่เงียบ
สบาย
ลุงบอกให้ใครเอาเตาถ่าน
ต้มใส่หม้อหนึ่งนี่บ่ลุงจิม
ครับ
เออ
ต้มใส่หม้อหนึ่งนี่บ่
จ้า
นั่นแหละนั่นแหละ
แม่ดานะครับ
แล้วน้ำเฮาล้างแล้วเอาอยู่นั่นบ่
ก็สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้า
น้ำในถังเลยแม่ ซื้อถังไว้แล้ว5 ถังครับต่อ
หนูไปงนนะไม่ได้
บ่
กันคนละ100 บาท
ก็
อ๋อ
วันนี้นะคะ คือมีข่าวดีมาบอก นี่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แม่โทรศัพท์มาโทรศัพท์มาแม่
ลุงจิมนี่
โทรศัพท์มา
เดี๋ยวป้าคำใสเมื่อก่อน
โล พอยังบ่เห็นพอกำลังมาอย่าวุ่นวายหลายลูกเอ้ยพอมาตะก่อน เอาฮอดแล้ว แต่ว่าไม่เห็นพอแม่ก็จะโทษไอ้เผือกันลูกมาเจอเธอว่าขอโทษ เออจะว่ากะมา
ทางนี้บอกป้าไทยบ้าน
จ้า
โอ้เออเออ เออเออ
ไอ้ก้าว อย่าเพิ่งเอสเข้าใจอย่าบอกว่าอย่าเพิ่งเอส
เดี๋ยวหนูเอากล้องนะ
ปูนนะบอ
ก็ อ่ะ
เอออย่าเพิ่งผสมไม่ได้
จิมมี่ มีข่าวดีมาบอกนะคะ คือว่าผู้ใหญ่ใจดี ซื้อ ที่นอน มีที่นอน มีหมอน มีผ้าห่มนะคะ ก็ห่อในชุดนั้น ก็มีของจิมมี่ แล้วก็มีของพ่อฟื้น แล้วก็มีของโพธิ มีของกัปตัน แล้วก็มีของแม่ละ นะคะ ก็ป้าคำใสก็ไม่รู้หรอกนอนอยู่เขาบอกว่าแม่แม่ไปเอาของพ่อฟื้นมาสิ ว่าให้พ่อฟื้นเอาไปนอนวังเยี่ยม แต่ว่ารถเอามาไม่ได้ คือของแม่ดาก็เต็มขึ้นไม่ได้นะคะ ก็เลยมาบอกลูกจิมมี่ว่า <coughs> ที่นอนนุ่มๆสวยๆนะคะ ผ้าห่ม ด้วยนะคะ ก็ของกัปตันด้วยของจิมมี่ด้วยยังไม่ได้เอานะคะ ของ
ตอนนี้เอาไว้ไหนแม่
ก็อยู่ในบ้านกัปตันนั่นแหละบ้านแม่บ่าวหอมนั่นแหละกุญแจอยู่กับแม่ละ
อืม ผู้ใดซื้อให้แม่ก็ดีแต่สาธุ
ก็เพิ่นไม่
อืม ก็ยากเอาเพราะมันมาจอบเมียงอยู่หันละ แสดงว่าเอสพาร์ทอีโพอีเว คุณ พี่น้องเขาท่านมีหูมือเขาอันนี้สิ
น้ำใสเด้
อืม
ใส่นี่ก่อน
แล้วเงินใส่ถุงไป
ไม่เห็น
ใส่แล้วก็ล้าง
อืม
อ้าวคือน้ำเยอะ
อืมอะไร
ให้เอาใหม่นะ มันเป็นน้ำพอมันแห้งเขาพร้อมนะ คนที่เราซื้อแนวผี
หน่อไม้นี่มันอร่อยไหมแม่มันถึง
เราซื้อกระตุ้น
อืมนี่แหละหน่อไม้ไร่
ถ้าเป็นพอเป็นหมู
อร่อยเหรอ
อืม
เป็นหัวหมูโอ้หมูเอาสารแก้หน้าแก้ตานะ
ไม่รู้จัก
ก็จืดง่ายด้วย
เขาไม้เดียวก็ถามทุกว่าว่าคุณน้องเดียวคุณรู้
ต้มไม่นานก็ได้กินแล้ว
เนี่ย
ก็ถามทุกคนละว่านี่แม่ไม่เอาอันนี้ไปหาคุณลือเลยแบบไม่เอาไม้คุณลือเลยไม่เอา มันสมควรอยู่ก็เท้าคุณเท้ามันนะเรื่องที่เราจะงอกในปังนะ
ชื่อซื้อ แล้วเอาดอกไม้เนี่ยมาต้มรวมได้ไหม หรือหม้อหรือหม้อมันเล็กไป
ได้แต่มัน หม้อมันเล็ก เดี๋ยวมันเป็นเข็มหน่อไม้
นี่ นั่งต้มอยู่
หม้อมันเล็กไปนะ
นี่
ซ่อมอยู่
หน่อไม้อันนี้มันจะ
อร่อยกว่า
ไม่นานไม่นานก็จะ
ต้มหน่อไม้ต้มอยู่นะคะ
อ้าว
เยอะๆก็มือ
เรียกหน่อไม้อะไรนะ
มาได้
นี้ก็
อย่างนี้คงจะหวานนะนะ
ก็ยังเราเย็นก็มีเป็นสี
อืม มันจะ
ก็
เร็ว
หลานนะ
หน่อเล็กๆมัน
พอมัน สีมัน
สงสัยหน่อไม้หุ่นมั้งเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เคยกินหน่อไม้หวานนะวันนั้นสาวไอ้นั่นเอามาที่ว่าอะไรนะ
ปลูก
ยื่นของเงินเดือนที่เท่าก็พ่อยื่นให้
ไอ้
ไม่หวานก็มี
ที่มีรถคันแดงก็ชื่อสาว
มีสาววินเทจ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่สาว
ที่รถ
นี่นะ
แดงมีป้ายพญานาค
แม่มาล้างหน่อไม้
อ๋อสาวอะไรเนาะ
นั่นแหละเขาเอามาสับแล้วให้กินแบบนี้เลยอ่ะ
นาคราชแบน
สาวนาคราชโอ
เออนั่นแหละ นั่นแหละหวานมันเป็นดอกไม้หวานน่ะ
้ เอาของแม่ดาก็ยังปลูกไว้อยู่บ้า
เหรอเออเอามากินกับตำส้มโอ้โห
มันยังไม่ออกมันยังไม่ออก
เขาออกแล้วนะ
แต่วันนี้มีผักอยู่มีผัก กินกับส้มตำก็จะมี
จะมีต้มหน่อไม้แล้วก็ต้มหน่อข่านะคะ
ก็มีรู้แต่ได้จะให้คนเรามือ
เวลากำลังต้มหน่อข่าอยู่เหรอ
แล้วเราก็
กำลังจะต้มหน่อข่าอยู่
ที่เธอนะที่หลังร้านกัน
ต้มด้วยกันนี่
เอา
ก็
เขาบอกว่าต้มหน่อไม้ก่อนเนาะ
โม่ก็ได้
เขาบอกว่าต้มหน่อไม้ก่อนนะคะ
โอ้นี่ก็เปิดเอง
โอ้โหมันน่ามา
คอยเรามาดูกับเพื่อนเขาบานดี
เอาเขาก็ อยากให้มันเยอะเขาก็เลยอาศัย
เป็นจะรออะไรรู้ค่ะ เพื่อนเจ้าของก็ได้อีกแล้วล่ะ เดี๋ยวรู้ว่าเขามาหาเงินกะอีกกะเขาก็ได้ทำให้
โอ้โหแค่นี้ก็เต็มที่ คนจะกินมันก็กินหมด
อืม อ่ะเต็มหม้อแล้ว
อ้าวเสร็จก็ได้
เอาหม้อขาวๆเราก็มีอยู่เด้ใหญ่ๆ
หม้อขาวๆก็มันเป็นฟืนไง
โอ้มันเป็นฟืนเขาไม่ให้ดัง
เออเราต้องใช้ตรงนั้นให้หมดให้มันเป็นฟืนแล้วค่อยตั้งหม้อถ่าน วันนั้นที่แม่บุญถิ่นเอามาแม่มาต่อยเอามาปอกแล้วก็เอามาต้มโอ้โหอย่างนี้เลยมันทิ้ง
อะไรหน่อไม้บอก
หน่อไม้
นั่นแหละอ้าว
รู้ไหมข้าวเหนียวที่ป้าบุญดี ที่แช่ไว้ไม่ได้นึ่งกันรู้ไหมใครนึ่งอ่ะป้าไปบ้านเนี่ยนึ่งอีกวันหนึ่งอ่ะ
โอ
ลุงพ้ลบอกว่า ซาวซาวหลายๆน้ำซาวอย่าให้มันมีกลิ่นก็เอามานึ่งโลด
นั่นแหละ
เออเสียดายเหมือนกัน
ก็เขาบอกว่าแม่มาต่อยบอกว่าเราจะกลับแล้วไม่ต้องนึ่งเราก็เลยไม่ได้นึ่ง
อืม เอาที่บ้านก็เลยนึ่งเสียดายถ้าไม่นึ่งก็ทิ้งอ่ะ
ทิ้งแล้ว
เสียดาย อ่ะได้8 นาทีพอดีเลยคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะต้มหน่อไม้กัน ของแม่ถินก็